ระวังนะครับ ดูรถด้วยลูก
ดูรถซ้ายขวาก่อนลูก หัวบอกลูกดูตัวเองสะดุดปุ๊บ
ล้มแปะ
โยหาหมอเลยไหม นี่หาหมอเลยไหม
โอ้ยเปิดอะ ฮะทำไมเปิดแล้ว
ไม่รู้เหมือนกัน ค่อยๆลูก โอ้ไม่ดูน้องเลย
อ๋อ
เนี่ยอ้าวก็จะไปวิ่ง
เป็นชื่อสิลูก
ตาหายไป ตาหายไปโดนชอบปิดตา
เขียนถูกไหมน่ะ
เป็นชื่อวะ ของหนู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เขียนถูกไหมอะ
เดี๋ยว
อันนี้สอง
เดี๋ยว วันนี้วันอะไร นี่พฤหัสอ่าวันนี้เขียนเขียนต่อ
สอง
เลขคนที่สองเร็ว
แบบนี้ใช่ไหม
ก็เขียนวาโยวายุไงลูก
อ้าวแต่เดี๋ยวเขียนเป็นยังไง
ไม่เป็นไรเขียนต่อเลย
วายุวาโย
วาเลย
วา โย ยายาเม
เราเขียนยังไงเราอะ
ยา หนูเขียนผิดไปหน่อย
เอาไม่หน่อย ไปแล้วนะเอาลอง
เอาขึ้นไปเลยเหรอครูมายัง
ไปดูดิมี คุณครูมายังไปดูดิ
ค่อยๆขึ้น
ใครใครมาสายเราเหรอ
ยูค่อยๆนะลูก
ค่อยๆค่อยๆเดิน
ถุงเท้าไม่